สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อดีตแกนนำพันธมิตรฟันธง ประยุทธ์ขี้ขลาด ขาดวิสัยทัศน์ ชี้ คนรุ่นใหม่กลัวผีตัวใหม่ ที่จะสืบทอดอำนาจทหารต่อไป นายพิภพ ธงไชย อดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย โพสต์เรื่อง ความกล้าของพลเอกประยุทธ์ กล้าที่จะเป็นรัฐบุรุษ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ความกล้าของพลเอกประยุทธ์ กล้าที่จะเป็นรัฐบุรุษพลเอกประยุทธ์บอกต่อคนไทยเสมอว่าอย่าลืมเหตุที่ตนต้องเข้ามามีอำนาจเพื่อจัดการการเมืองใหม่ 7 ปีผ่านไปพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ใช้อำนาจบริหารจัดการประเทศมาถึงจุดที่เกิดกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เป็นคนหนุ่มสาวที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรและเกิดกลุ่มนักเรียนที่เรียกตัวเองว่านักเรียนเลวมาประท้วงรัฐบาลตัวเองที่จริงแล้วถ้าพลเอกประยุทธ์กล้าใช้อำนาจปฏิรูปตำรวจที่คุณมีชัยสอดไว้ในรัฐธรรมนูญ 2560 กระบวนการยุติธรรมจะดีขึ้นทันตาเห็นแล้วค่อยปฏิรูปอัยการปฏิรูปศาลปฏิรูปคุกแต่ที่ปฏิรูปตำรวจไม่สำเร็จเพราะพลเอกประยุทธ์ไม่กล้าใช้อำนาจและถ้ากล้าปฏิรูปการศึกษาให้สำเร็จก็ไม่เกิดกลุ่มนักเรียนเลวเป็นความจริงว่าตลอดระยะเวลาที่ทหารอยู่ในอำนาจ 7 ปีนั้นพลเอกประยุทธ์ต้องใช้อำนาจร่วมกับ3ป.คือป้อม ป๊อก ประยุทธ์ผิดกับสมัยจอมพลสฤษดิ์ถึงจะมีถนอมประภาสก็เป็นเพียงตัวประกอบให้จอมพลสฤษดิ์เท่านั้นแต่เมื่อสิ้นจอมพลสฤษดิ์จึงมาอยู่ในมือสามเสือถนอม ประภาส ณรงค์แต่การหวงอำนาจของสามหน่ออำนาจทหารใหม่ไว้ในมือนานไปจึงถูกโค่นล้มลงด้วยขบวนการนิสิตนักศึกษาประชาชนในวันที่ 14 ตุลาคม 16 นายกรัฐมนตรียุครสช.ได้คนนอกรสช.ที่เป็นพลเรือนยังกล้าใช้อำนาจบริหารราชการงานเมืองจนกลายเป็นนายกรัฐมนตรีในดวงใจเพราะนายกรัฐมนตรีคนนี้ไม่ตามใจทหารแต่ตามใจประชาชนถึงทหารไม่พอใจก็ไม่กล้าถอดออกแสดงว่าอำนาจนายกรัฐมนตรีนั้นมีมากพอที่จะกล้าตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญได้ และเมื่อเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองก็กล้าใช้อำนาจถอดทหารย้ายทหารที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์พฤษภา 35 ได้สำเร็จนี่คือความกล้าใช้อำนาจนายกรัฐมนตรีไปพร้อมๆกับศิลปะการใช้อำนาจจัดการงานการเมืองจนสำเร็จวันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ที่มีอำนาจทหารอำนาจสวอำนาจสสอำนาจพรรคการเมืองอำนาจ3ป.กลับไม่กล้าใช้อำนาจนายกรัฐมนตรีที่จะสร้างการเมืองใหม่โดยแก้รัฐธรรมนูญ 2560 ที่มีปัญหาเพื่อนำประเทศไปสู่ความเป็นปกติโดยการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แสดงว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ขาดความกล้าหาญทางการเมืองขาดวิสัยทัศน์ทางสังคมจึงถูกเรียกร้องให้ลาออกทั้งที่ไม่จำเป็นต้องลาออกถ้ากล้าให้มีการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับก็ดูกันไปว่านายกรัฐมนตรีคนนี้จะอยู่รอดไปจนหมดสมัยโดยไม่ทำอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองให้ดีขึ้นท่ามกลางม็อบคนรุ่นใหม่ที่จะชุมนุมยืดเยื้อต่อไปพลเอกประยุทธ์อย่าบอกสังคมว่ายังกลัวการเคลื่อนไหวของทักษิณอยู่เพราะ7 ปีที่ผ่านมาน่าจะจำกัดผีตัวนี้ออกจากพทม.และกปปส.ได้แล้วและยังสามารถทำให้ขบวนการนปช.อ่อนแรงลงได้คนรุ่นใหม่และกลุ่มนักเรียนเลวเขาไม่ได้กลัวผีตัวเดิมแต่เขากลัวผีตัวใหม่ที่จะสืบทอดอำนาจทหารต่อไปอีกด้วยการหลอกหลอนสังคมไทยอยู่ต่อไป พิภพ ธงไชย 13 พฤศจิกายน 2563 ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ